อย่าลืมกดไลค์ กดดาวไฟนะคะ
สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้ เราไปไป ดี ไอ วาย Mister ดี ไอ วาย ไปซื้อของมาเยอะแยะเลย วันนี้เรามาเปิดกันนะคะ นี่ค่ะ มีสติกเกอร์ด้วย มีสองอันนี้ กับอันนี้ อันนี้มันมันเป็นสติกเกอร์แบบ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 มันมีมันมีสติกเกอร์แบบแบบเนียนๆมันติดแล้ว ถ้าเราติดผิดเอาออกมาได้เพราะเพราะสมุดมันเนียนเนียนสองสองหน้าคือคือสมุด แล้วเสียงที่เหลือก็เป็นสติกเกอร์ แล้วเสียงนี่ค่ะ นี่คือที่เขียน มันคือปากกาอันหนึ่งดูไม่ปากกาเมจิก มันเขียนเขียนอะไรก็ได้ดู มันเขียนพวกนี้ก็ได้ แล้วเสียวนี่คือให้ทำกระเป๋ามันคือเพชรเพชรเพชรเธอต้องเธอต้องทำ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 จนถึงเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเสียวนี่คือข้อมือเหมือนอันนี้ มันมีเพชรเพชรเพชรอันนี้ก็มีเพชรเพชรเพชรมันเอามาทำเป็นข้อมือเอามาทำเป็นแบบนี้แบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่คือสปาร์กี้ เอาเอานั้นมัน decorate ผีเสื้อมันมีมันมีหลายแบบ ฉันเลือกผีเสื้อ เอาเอานั้นมามามาทำเป็นผีเสื้อแบบนี้ได้ มันเป็นรูปภาพค่ะ นี่คือสมุด ดูสมุดสิ สมุดดีมากเลยค่ะ แล้วนี่คือสติกเกอร์หัวใจวิงวิงนี่ให้ทายทุกคนให้ทาย นี่คืออะไรข้างในนี้มีอะไรคะ เราเปิดดูกันค่ะ ข้างในนี้มีที่ระบายสี เราระบายสีได้ แล้วอันนี้คือให้เล่นเกมว่าให้ดูว่ากบอยู่ตรงไหน กบอยู่ข้างในกล่องไหนเห็นไหม กบอยู่ข้างในกล่องไหนแล้วเสียงนี่คือกาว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  แล้วนี่ก็คือกระเป๋า กระเป๋าใส่รองเท้าได้ มันเห็นด้วยดูสิมันมองเห็นแล้วแค่มันเป็นสีชมพูด้วย สีชมพูคือคือสีสีโปรดของฉันค่ะ ตอนนี้จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย โอ้โอ้ไป ใช่ไหมสว่างสว่างมีรถขับอยู่เห็นรถขับอยู่ก็ไม่ ก็ก็จะไม่ Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. ยำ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  ไม่กดไฟขอ ก็ได้หางนางเงือก มีเอเรียล มีสโนไวท์ มีเบล มีราพันเซล มีโอโมอาน่า โทรศัพท์ อันนี้ Hello Sophie, my name is Tina. Hello Sophie. ค่ะวันนี้เราจะมาดูของใหม่อีกทีหนึ่งค่ะ นี่สติกเกอร์เพชรค่ะ แล้วนี่คือ ให้เธอเธอมันจะมีแผ่นพวกนี้แล้วเธอก็ระบายสีแล้วเสียงระบายสีเสร็จแล้วก็แกะออกมาแล้วก็ทำเป็นสติกเกอร์ ข้างในแบบนี้ นี่ค่ะ มันมีเหมือนเรนโบว์ เสร็จแล้วค่ะวันนี้